สถานการณ์ที่ Pokrovskยังไม่จบง่ายๆอย่างที่ฝ่ายรัสเซียอยากให้เชื่อแม้บล็อกเกอร์ฝั่งเครมลินจะโพสต์รัวๆในเทเลแกรมว่าเมืองแตกแล้วพร้อมปล่อยคลิปปลอมจาก AI อ้างเป็นทหารยูเครนยอมแพ้แต่ข้อมูลจริงจากสถาบัน ISW กลับบอกว่ารัสเซียคุมพื้นที่ได้แค่ 46% ของเมืองเท่านั้น Pokrovskยังไม่แตกป้อมปราการสุดท้ายเขตดอนบาสรัสเซียรุกหนักหวังทางผ่านสู่ยุโรป ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นสงครามในปี 2022 รัสเซียเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบในการยึดพื้นที่ประเทศยูเครนรัสเซียมีความได้เปรียบในเรื่องของทางอากาศมีโมเมนตัมขนาดใหญ่และภาพความยิ่งใหญ่ของกองทัพขนาดใหญ่อันน่าเกรงขามครอบงำการรับรู้ทุกวันนี้ท่านผู้ชมครับโรงกลั่นกำลังลุกเป็นไฟทรัพย์สินมีค่ากำลังถูกเพลิงเผาไหม้เศรษฐกิจกำลังสั่นคลอนนะครับกองทัพที่2ของโลกนี่แหละครับกำลังสูญเสียกำลังพลไปในทันทีหากพวกเขาไม่สามารถยึด Pokrovskได้ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เขาทุ่มสุดตัวและอ้างว่าทำได้แล้วนี่อาจเป็นช่วงเวลาแห่งหายนะของพวกเขาความทะเยอทะยานของจักรวรรดิรัสเซียจักรวรรดินิยมกำลังพังทลายลงอีกครั้งหนึ่งฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือนนี่แหละครับปูตินอาจต้องพบกับวอเตอร์ลูของเขา รัสเซียกำลังขยับหมากครั้งใหญ่แบบที่บอกชัดว่านี่ไม่ใช่แค่สงครามของยูเครนอีกต่อไปแต่เป็นการเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าระดับโลกซึ่งข่าวกรองยูเครนสรุปให้เห็นภาพได้ชัดมากว่ามอสโกกำลังสร้างยุทธศาสตร์ใหม่ที่กินระยะยาวและมีเป้าหมายที่เป็นระบบไม่ใช่แค่รายเหตุการณ์ถ้าตีความง่ายๆหัวใจของยุทธศาสตร์นี้มีอยู่ 4 ขั้น ขั้นแรกรัสเซียต้องการยึดประชากรตัวเองให้อยู่ในมือจนแน่นเหมือนปิดฝาหม้อเพื่อให้ควบคุมสังคมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจทหารได้แบบไม่มีใครค้านต้านทานพร้อมเร่งผลิตอาวุธให้มากพอสำหรับสงครามที่ยืดยาวขั้นที่ 2 พวกเขากำลังวางโครงสร้างพันธมิตรต่อตะวันตกให้แน่นขึ้นจากอิหร่านเกาหลีเหนือจีนไปจนถึงผู้นำเผด็จการในแอฟริกาและเอเชียหลายประเทศเพราะรัสเซียรู้ดีว่าหากจะสู้กับตะวันตกแบบยาวๆต้องมีโลกอีกด้านคอยหนุนขั้นที่ 3 รัสเซียไม่ได้คิดแค่ป้องกัน พวกเขากำลังเตรียมตัวสำหรับการรุกในยุโรปนั่นสะท้อนว่าความตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่ที่แค่ยูเครนแต่เสี่ยงลุกลามไปไกลกว่านั้นขั้นสุดท้ายรัสเซียมองว่าความขัดแย้งในโลกเช่นตะวันออกกลางและแอฟริกาคือพื้นที่ที่ช่วยทำให้ตะวันตกอ่อนแอลงกระจายทรัพยากรและลดความสามารถการโฟกัสที่สงครามยุโรปเมื่อดึงทั้งหมดมารวมกัน ภาพที่ได้ก็คือรัสเซียกำลังสร้างสถาปัตยกรรมสงครามโลกแบบใหม่ ที่ไม่ได้ยิงกันทุกจุด แต่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายผลประโยชน์ และแรงกดดันต่อฝ่ายตะวันตกทำให้สงครามยูเครนกลายเป็นแค่ชิ้นส่วนเดียวของเกมที่ใหญ่กว่าคำถามจริงๆก็คือ โลกจะปรับตัวอย่างไรในเมื่อประเทศหนึ่งเลือกเดินเส้นทางสู่ความขัดแย้งยืนยาวและการเตรียมรบของรัสเซียในระดับยุทธศาสตร์แบบนี้ จะทำให้ยุโรปและพันธมิตรต้องขยับหมากแรงขึ้นหรือไม่ Pokrovskยัง"ไม่แตก"หรือรัสเซียแค่รีบประกาศชัยไปก่อน สถานการณ์ที่ Pokrovskยัง"ไม่จบง่ายๆ อย่างที่ฝ่ายรัสเซียอยากให้เชื่อ แม้บล็อกเกอร์ฝั่งเครมลินจะโพสต์รัวๆในเทเลแกรมว่าเมืองแตกแล้ว พร้อมปล่อยคลิปปลอมจาก AI อ้างเป็นทหารยูเครนยอมแพ้ แต่ข้อมูลจริงจากสถาบัน ISW กลับบอกว่ารัสเซียคุมได้แค่ 46% ของเมืองเท่านั้น และเพียง 10% ของไมโนฮาร์ดที่อยู่ติดกันยังอีกไกลกว่าจะยึดทั้งเมืองอย่างที่อวดกัน ฝั่งยูเครนยังยืนหยัดชัดผ่านพลเอกอเล็กซานเดอร์ซิลสกี้ว่ากองรัสเซียยังไม่ปิดเมืองไปได้ ไม่มีการล้อมหน่วยรบยูเครนอย่างที่อีกฝ่ายอ้าง การรบในตัวเมืองยังดุเดือดทหารยูเครนยังคงตรึงแนว ยิงสกัดทุกทิศไม่ให้ศัตรูตั้งฐานได้สำเร็จ และในสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขายังสามารถยึดคืนพื้นที่กว่า 7.4 ตารางกิโลเมตรในเขต Pokrovskจากกลุ่มก่อกวนรัสเซียได้อีกด้วย ขณะเดียวกันกองทัพยูเครนก็ไม่ได้นั่งตั้งรับเฉยๆ เมื่อคืนวันที่ 13-14 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการเปิดปฏิบัติการโจมตีชุดใหญ่ โจมตีเป้าหมายทั่วรัสเซียด้วยโดรนและขีปนาวุธล่อน ฟลามิงโกรวมถึงเนปจูนหลายรูปแบบ การโจมตีลึกเข้าไปในฝั่งแนวหลังของรัสเซียโดยเฉพาะที่ ท่าเรือสำคัญโนโวลอสซิสริมฝั่งทะเลดำทั้งตูอัปเชและฐานส่งน้ำมันสำคัญในทะเลดำกำลังอยู่ในขั้นหายนะ สงครามยังอีกยาว แต่คำถามก็คือรัสเซียยึดเมืองได้จริง หรือแค่ยึดกล้องถ่ายคลิปปลอมได้ก่อนแค่นั้น ขณะที่กองกำลังยูเครนเปิดเกมพลิกกระดานแบบที่ทำให้ทั้งแนวรบ โดโปรพิเลียต้องสั่นสะเทือน การโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่แค่การดั้นแนว แต่เป็นการภาพลวงตาทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้รัสเซียต้องตกหลุมพรางเต็มๆ ยูเครนผสมผสานทั้งซู 27 ที่ทิ้งระเบิดเจแดม มีรายงาน F-16 ขึ้นบินใช้ขีปนาวุธไปกว่า 45 ลูก จนช่างเทคนิคออกมาบ่น การยิงสนับสนุนจากรถถังและหน่วยจู่โจมภาคพื้นดิน ที่ประสานกันอย่างแม่นยำจนกองกำลังรัสเซียต้องหยุดการรุกแล้วหันกลับมาตั้งรับแทนทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่ปฏิบัติการที่โลกเห็นว่าเป็นการรุกหนักของยูเครนนั้นความจริงแล้วเป็นเพียงม่านควันเป้าหมายจริงคืออะไรเป้าหมายจริงก็คือการหมุนเวียนกำลังในไมโนฮาร์ดที่กำลังถูกบีบเกือบเป็นวงล้อมให้ปลอดภัยที่สุดพร้อมส่งเสบียงและยุทโธปกรณ์เข้าไปได้โดยไม่มีการสูญเสียเลยแม้แต่รายเดียวและยูเครนทำได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบคำถามก็คือรัสเซียรู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังโดนหลอกดูเหมือนว่าจะไม่เพราะคำสั่งรัสเซียเทกองกำลังจำนวนมากเข้าไปสกัดสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยูเครนกำลังปิดช่องว่างทางยุทธศาสตร์ให้ตัวเองอย่างชาญฉลาดปฏิบัติการในครั้งนี้จึงกลายเป็นภาพสะท้อนความสามารถแบบหลายชั้นของยูเครนบีบในส่วนหนึ่งเพื่อคลายอีกส่วนหนึ่งดึงความสนใจทางทิศตะวันตกเพื่อเปิดทางช่วยกำลังในไมโฮรอสขณะเดียวกันก็ยังรักษาแนวป้องกันรอบโปคอปที่กำลังร้อนระอุได้ครบทุกจุดนี่คือคำถามที่ทุกคนดูสงครามต้องย้อนถามตัวเองใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายควบคุมจังหวะโดยสมบูรณ์นี้และรัสเซียจะรับมือกับปฏิบัติการหลอกลวงที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆของยูเครนได้อย่างไร โปรครอปป้อมปราการสุดท้ายของดอนบาสแห่งยูเครนเราขอระวะท่านเพราะท่านไม่ยอมแพ้โดยไม่ต่อสู้รัสเซียได้รวบรวมกำลังพล 170,000 นายซึ่งเป็นกองพันทหารที่ดีที่สุดเพื่อรับมือกับทหารราบและทหารรับจ้างยูเครนแค่ 60,000 นายรัสเซียรู้ว่าเมืองโปรครอฟมีการป้องกันอย่างหนาแน่นด้วยอุโมงค์หลายชั้นที่เชื่อมต่อกันจนกลายเป็นป้อมปราการใต้ดินแทนที่จะบุกเข้าใส่โดยตรงรัสเซียใช้เวลากว่า1ปีในการค่อยๆล้อม3ฝ่ายเหลือเพียงเส้นทางเล็กๆไม่กี่ไมล์ให้ใช้เพื่อผลักดันยูเครนให้หลบหนีเส้นทางนี้กลายเป็นเครื่องมือบดเนื้อที่ถูกกำหนดไว้สำหรับทหารยูเครนที่กำลังล่าถอยแต่สถานการณ์ไม่เป็นเหมือนที่ปูตินคิดรัสเซียขี่มอเตอร์ไซค์รถกระบะเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วทำลายตึกทีละตึกแล้วใช้ปืนใหญ่ถล่มอาคารทั้งหมดสำหรับวัตถุที่เคลื่อนได้ภายในพื้นที่ถูกล้อมไว้ฝูงโดรนจะเคลื่อนเข้ามาเพื่อกวาดล้างนี่คือสมรภูมิรบที่ดุเดือดที่สุด ท่านผู้ชมครับแล้วทำไมปูตินต้องเสี่ยงมากมายขนาดนั้นเพื่อยึดโปรครอฟความสำคัญของโปรครอฟก็คือมันเป็นป้อมปราการแห่งนี้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกหลักและแนวรบด้านตะวันออกทั้งหมดครับท่านผู้ชมโดยมีทางรถไฟ3สายและทางหลวงหลักอีก1สายมาบรรจบกันที่โปรครอฟดังนั้นการยึดป้อมปราการแห่งนี้มันจึงอาจส่งผลกระทบต่อแนวรบด้านตะวันออกทั้งหมดของยูเครนลองสมมุติดูนะครับลองคิดดูถ้าเผื่อรัสเซียสามารถยึดโปรครอฟได้แล้วสิ่งที่เหลือก็คือที่ราบตลอดยาวไปถึงกรุงเคียฟการยึดโปรครอฟสำเร็จจะรับประกันการยึดดอนบาสได้สำเร็จระดับหนึ่งและนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ปูตินทุ่มกำลังรบจากทุกภาคส่วนเพื่อยึดโปรครอฟและเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จต่อไปอาจจะไปถึงยุโรปรวมถึงกรุงเคียฟก็จะเป็นเป้าหมายต่อไปแต่ถ้าไม่สำเร็จท่านผู้ชมครับถ้าโปรครอฟไม่แตกก็ต้องตัวใครตัวเผือกแล้วล่ะครับปูติน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ